Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมมือถือแนว One Piece ต่อสู้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะมีให้เล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็แนวแบบว่าทำ quest อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะโคตรีโคตรตรึงนะครับแล้วก็มีในส่วนของแนว พี วี พี ด้วยนะฮะมาคนดูเราจะมาเล่นให้ดูหน่อยละกันโคตรีโคตรตรึงเนี่ยพี่นี่เอาสักตัวหนึ่งฟูจิโทระโนตึงเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใย เอาว่ะลุยเลยดิครับ โคตรีโคตรี โคตรหล่อพี่ เอาดิเอาดิมอฟสปสตาปมันรูมาฟรตรับตายดิครับอืมแดมวู้ฮู้ ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย เย้ โคตรีโคตรีเอาว่ะบิ๊กโคกแม่งตึงจริงตึงจัดเลยอะ มาต่อเลยฮะ โนมาฟรตรับปูปนตรูปฟรตรับ ลุยฮะอ่าเออลืมบอกนะครับอันนี้เป็นเกมแนวมือถือนะมีให้เล่นทั้ง iOS และก็ Android เลยนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์โหลดเกมนี้ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสาระใครที่อยากเล่น แล้วก็มาแล้วก็สาระซองก็ไปได้ประเด็นจ้างแล้วก็จาระซองนี่เป็นไงล่ะตุ้ยเลยครับ โคตรี วู้ฮู้ฟูจิโชระโนตรึง มาดิมาดิเออรับของอีกแล้วเกมนี้มันจะมีแค่ภาษาจีนนะท่านผู้ชมนะไม่มีภาษาอังกฤษนะครับไม่มีภาษาไทยด้วยนะครับมันเป็นเกมเซิร์ฟจีนเนาะคนดูเนาะ Yeah very nice นี่ผมมาทำภารกิจรายวันนะคนดูรับของสักหน่อยตึงๆอันนี้อะไรต่อเออสู้กับแฟรงกี้โนตรึงโอเคลุยได้เลยครับ นี่โอ้เกมนี้สนุกคนดูคนเล่นโคตรเยอะนะในจีนน่ะ ฮ่าฮ่าโนมาฟรตับผมผมโนมาฟรตับกว่า เฮ้ย มาดิมาดิ ดีดหมัดปืนยังยืดสักหน่อยสวย ตีตีตีกระแทกแอสเอ้ยโคตรึงหลายคนบอกพี่พี่เล่นผ่านอีมูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเตอร์หรอครับ ไม่ใช่นะครับ พี่เล่นผ่านมือถือ Lenovo Legion Duel สอง นะคนดูนะ เป็น Snapdragon แปดแปดแปด แรม สิบหก กิก รอม ห้าหนึ่งสอง มันเป็นมือถือ gaming phone นะคนดู แน่โคตรึงโคตรึงนี่รับของครับ รับของชิวๆอันนี้อะไรอ่ะ อ่าอันนี้ต่อยหนึ่งครั้งไอ้อันนี้ลง battle หนึ่งครั้งโอเค ลุยดิฮะ เอา อ๋อตัวเรามันไม่ว่างเหรอไม่ว่างลงเหรอ อ้าวแม่งเงยกดผิด ไม่เป็นไรถูกแล้วถูกแล้วอันนี้ต่อสู้นะครับอันนี้มันเป็นแบบอันนี้ผมเอาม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 าสู้กับคนอื่นนะคนดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว What the heck อะไรอ่ะทำไมเกมมันรุดบ่อยแต่ว่าแถวนี้ เออโอ้โห โหจะจานโหจะจานมาดิบีเป็นไงล่ะโคตรตึง ตุยไปเลยเด็กครับน้อง เฮ้ รับของนะท่านผู้ชมนะ เอาว่าเอาว่าโคตรีโคตรึงอ่ะพี่ เย่อ้าวกดผิดหายเลย มาย้อนออกมานะครับรับของสักหน่อยตึงๆคนดู เย่ต่อกันเลยดีกว่าคนดูรับของสักหน่อยโนตรึง เย่ มาว่ะมาว่ะรับไปแล้ว โอเค ออกมาสักหน่อยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อันนี้มันภารกิจรายวันนี่ว่ะทำเป็นไม่รู้ <laughs> มาต่อเลยครับนี่ พี วี พี รอบหนึ่งนะมันให้ พี วี พี แบบชนะหนึ่งรอบใช่ไหมโอเคไปไต่แรงเจอคนโหดๆแล้วแม่งตอนนี้เริ่มไม่ค่อยชนะเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นสมูทเอา <laughs> เจอครับไม่รู้จะเจอคนไก่ไหมคนดูส่วนใหญ่แบบคนไก่ไม่ค่อยเล่นนะครับท่านผู้ชมนะเกมนี้มันจะแบบเจอคนเก่งๆไปเลยนะฮะโอ้โห เจอชุดใหญ่แล้วว่ะฝั่งนู้นมีฟูจิโทระมีลูฟี่มีแชงส์นะฮะ ก็ได้หมดแต่ถ้าสดใส มาดิมาดิ นี่เลยนี่เลยเรียบร้อยครับ บึ้มสวย นี่เลยอุ้ย โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยกดไม่ทันนะครับคุณดูนะ ตายแล้วกูโดนแล้ว combo combo ไม่ถูกจุดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่เลยอุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยหลบไม่ทัน อ่าโดน <laughs> โอ้ยทำไม ping สองร้อยวะอยู่ๆ ping สองร้อยงงเลยนะ งงเด็ก โอ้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 โดนโอ้โดนชุดใหญ่เกินพี่ เออ โอ้นั่นน่ะไอ้นี่ทำไมมันไวไวเนาะเอาดิเอาดิโอ้โหโดนจนได้ สาออกมาได้นะเรียบร้อยคนดูแม่งตุยเลยกู <laughs> เอ้ยมันให้เล่นชนะตาเดียวนะเนี่ยเพื่อนขอหน่อยได้ไหม เอาดิมาดินี่ดิสวยหลบครับสวยหลบครับอ้าว ลุงแกแม่งมีกระแลมอืมโดนเข้าไปดิ นี่เลยครับ นี่เลยครับสวย โอ้ย ยิงไม่โดนมา นี่เลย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 โอ้ย โอ้โอ้โอ้เอาทวะเอาทวะโอ้โหโหโห เฮ้ยเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วจริงๆฮะโดนยังโดนอีกเหรอ ไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะโอ้ มึงก็เก่งโพด <laughs> ไม่ได้เล่นนะคนดูแค่ปิงก็ยังพอทน นี่เลยครับไปเด ยิงเลยเดแป๋ว นี่เลยครับเรียบร้อยเอาไปดิเอาไปเหรออะไรเหรอโอ้ยยังโดนอีกหน่อย นี่เลยครับเรียบร้อย เรียบร้อยเอาดิ นี่เลยครับ ตัวแตกนะบอกก่อน ตัวแตกนะบอกก่อนสวยนี่เลยครับยิงป่องไปก่อนยิงป่องไปก่อนเรียบร้อยฮะ จุดนี้ จุดนี้ จุดนี้นี่เลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอกแล้วยิงป่องไปก่อนสวย นี่เลยครับสวยโคตรึงโอ้ยกูเกือบตายโอ้ยตายไหมนี่ เออไม่เกือบตาย ยิงป่องสวย ยิงป่องไปก่อน นี่เลยครับเรียบร้อย นี่เลยครับเอาเลือดตอนนี้พอคนดู เอาเด้เอาเด้ เดี๋ยวเมื่อกี้ไว้รอเลยคนดู โอ้แม่งเอาเลยแม่ง <laughs> มึงเปิดเลยเหรอฮะนั่นน่ะ skill นั่นน่ะโอ้โห คือจะงุดงิดอยู่นะ นี่เลยครับสวย เรียบร้อยโดนไหมอุ้ย โอ้ยไม่โดนเฉยว่ะโอ้โหมันมันจุกเร็วอยู่นะนี่นี่เออ เออ เอาว่าว่าทีหลังเราเอาไอ้นี่ขึ้นดีกว่าเอาซบขึ้นดีกว่า นี่อู้เอาโดนได้ไงวะ เออจังหวะเมื่อกี้มันจังหวะสวนกันพอดีแต่ผมปิงเยอะกว่าปิงร้อยห้าสิบเลยแม่งปิงเจ็ดสิบ ผมผมผมเคยใช้ทีบอร์ดแบนนะคนดูนะแม่งปิงน้อยกว่าทีบอร์ดแบนอ่ะนี่เด็สวย อ๋อ นี่เลยครับโอ้ เห็นไหม จังหวะนิดเดียวเราก็เสียเปรียบได้นะครับคนดูนะไม่เป็นไรคนดู มันไม่ได้ไต่แรง กูว่าแล้วไอ้สัตว์แม่งแม่งหันกลับมาโดนเลยมัด <laughs> เบอเริ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดครับพี่ มันต้องเอารอบหน้าเอาซบลงดีกว่านะคนดู นี่เอาซบกูเอาซบลงก่อนเลยดิ ไปลุย เด้ ต้องเอาซบลงก่อนมันไปตึงๆก่อนเลยนะ อ้าว เจอเอนิวกับลูฟี่หมวกฟางแล้วก็ไอ้ลูฟี่บราวแมนแล้วก็ไอ้เจ้าตัวคิสรุนี่มาโคตรีร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เอาดิเอาดิ มาดิครับน้องๆ skill ก่อนเลยนี่เลยครับเรียบร้อย สวย นี่เลยครับดอกพฤกษา สวย นี่เลยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ เรียบร้อยนี่เลยเอาดิเอาดิ นี่เลยครับเรียบร้อยเรียบร้อยนี่เลยเอาดิ มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันกาจะเหลี่ยมมันกาจะเล่นมุมนี้กาจะเล่นมุมนี้นี่เลยครับ ว้า เฮ้ยมันเล่นเป็นอยู่นะไอ้นี่มัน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 จะเดินชิดมุมตลอดแสดงว่ามันเป็นวิธีแก้นะครับ ปั๊บ อืมโดนมึงมีอะไรอันตี <laughs> ไป เบิ่มเบิ่ม อืมเจอตัวแรกก็จิ๊บไปแล้วคนดูบอกเลย ปั๊บลง skill ไปก่อน สวย นี่เนี่ยสวยเฮ้ยไม่โดนหรอวะ เออโอ้ยเราตายได้เลยนะนี่คนดูโดนชุดนี้ โอ้โหตายเลยเหรอ โอ้โหจัด อันนี้อันนี้ อืม โดนมึงโดน นี่เลย เออเออเอาดิ เอาดิเอาดิ เฉือน นี่เลยครับเรียบร้อย เรียบร้อยกูบอกมึงแล้ว <laughs> มาดิมาดิ ใครไวกว่าคนนั้นได้ใครไวกว่าคนนั้นโอ้โอ้โอ้ นี่เลยครับเรียบร้อย นี่เลยครับอุ้ย โหมันนั้นเนี่ยพอดีมันระเบิดพอดีเลยนะระเบิดตัวพอดีเลย เออ โอ้พี่ก็เกินจริงๆฮะเนี่ยกด skill ไม่ขึ้นเนี่ยโอ้โหแม่ง เออเออเออ โอ้โดนชุดใหญ่โดนชุดใหญ่ อืม อืม นี่ดิ สวย สวย ตับโอ้ยว่าจะซับซะหน่อย นี่เลยครับเรียบร้อย skill skill นี่เลยครับเรียบร้อย อย่านะ โอ้แม่งเอ้ยเมื่อกี้นี่กดพุ่งไปทำไมวะกด spacebar ทำไมวะโอ้โห เศร้าใจ เอาว่าว่าเอออะไรวะ พี่โก้แม่งไม่ตึงเลยอ่ะอือหืออือหือ นี่เดนี่เด เอาดิเอาดิ นะเฮ้ยมันทะลุพุ่งมาได้ไงวะคนดู มันจังหวะมันพอดีแน่นอนเลยนะคนดูนะ นี่กดไม่ทันเนี่ยโอ้มึงก็ปิงเกินไอ้เหี้ยกูจะเล่นยังไงเนี่ย ร้อยห้าสิบเลยเหรอวะ โอ้น่าเกลียดโพด เนี่ย อืมโอ้ น่ายังโดนไอ้เหี้ยมึงคิดดูคนดู <laughs> มึง nerf ยังไงเนี่ยกูถามดิ เออกูตายได้เลยเนี่ย สวย นี่อุ้ย นี่เลยครับน่ะ เอาดิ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 กูก็มี อืมสวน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  คิดสรุนี่ตัวดี โอ้กูตายแล้ว <laughs> อะไรวะ เออมีแต่คนโหดๆวะคนดูโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างคำแจ้ใต้คลิปเนาะโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรี ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย